สวัสดีครับ วันนี้นิวพาทางบ้านมาอยู่กันที่งาน Big Motor Sale ครับ วันนี้นิวอยู่กันที่บูธ Mitsubishi ครับ ด้านหลังของนิวนี่เอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามิตซูเนี่ยเขาเอาล้อ Lenso ใส่รถคันไหนบ้าง และล้อแต่ละลายสไตล์ออกมา แต่งออกมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยครับ ตามคำเรียกร้องครับสำหรับคันแรกของเรา Mitsubishi Triton Mega Cab นะครับมากับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตร ด้านหลังของนิวนี่เลยตามคำเรียกร้องต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นล้อ เก้าสิบห้า วี สายซิ่ง ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ทำเป็นสีพิเศษจำนวนจำกัดนะครับน่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันใกล้ๆกันหน่อยดีกว่าป่ะเป็นไงครับล้อตัวใหม่ของเรา เก้าสิบห้า วี ครับตัวนี้เอกลักษณ์ของเขาทรงก้านจะเป็นตัว V นะครับที่สำคัญตามคำเรียกร้องที่นิวบอกไปต้นคลิปว่ามันเป็นสีขาวสติกเกอร์ก้านแดงนะครับมากับโลโก้ Lenso ใหม่ที่สำคัญเป็นน็อต Lenso สีแดงด้วย จุ๊บลมก็สีแดงมาพร้อมยางซิ่ง lensotires D1 นะครับตัวนี้มากับสเปคยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ในการส่วนของการรับประกันล้อนะครับแน่นอนว่า Lenso นะครับรับประกันโครงสร้างตลอดชีวิตสี สอง ปีครับในส่วนของยางรับประกันบาดบวมแตกตามหนึ่งร้อยแปดสิบ วันครับหรือรับประกันโครงสร้าง สอง ปี ห้าหมื่น กิโลเมตร เดี๋ยวทีนี้เรามาดูชุดแต่งรอบคันกันครับว่ามีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับสำหรับ Mitsubishi Triton Mega Cab คันนี้นะครับมีชุดแต่งกันชนหน้ากันชนหลังสเกิร์ตด้านข้างนะครับกระจังหน้าเพิ่มอารมณ์ซิ่งไปด้วยฝากระโปรงที่ wrap ลายคาร์บอนครับแล้วก็ครอบกระจกด้านข้างที่สำคัญขาดไม่ได้คือล้อยางครับของ Lenso ล้อ Lenso เก้าสิบห้า วี ยาง lensotires D วัน ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านหลังเนี่ยทางมิตซูให้อะไรไปบ้างกับชุดแต่งคันนี้นะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้มันเป็นออปชั่นเพิ่มเติมซึ่งสามารถดิวกับทางโชว์รูมที่ท่านสนใจได้เลยนะครับสไตล์นี้เอาคลิปไปให้ดูเลยอ่าด้านหลังนะครับก็จะมีชุดกันชนหลังแล้วก็เพิ่มอารมณ์สปอร์ตไปมากขึ้นด้วยท่อนะครับปลายท่อเป็นคาร์บอนนี่มาดูใกล้ๆตรงนี้เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคันแรกก็โดนใจทางบ้านกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวนิวพาไปดูคันต่อไปคันต่อไปนี่สไตล์จะต่างกันนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไป่ะส่งต่อสายเลือด ดี เอ็น เอ แชมป์นะครับสำหรับคันนี้คอนเซปต์มากับ Ralliart ชุดแต่งก็เป็น Ralliart เชื่อได้ว่าสายมิตซูต้องรู้จักชุดแต่งนี้แน่นอนครับมากับอันดับแรกเลยกันชนหน้าเป็นไงดูเตี้ยไหมเขาไม่ได้ให้แค่กันชนหน้านะครับเขาให้กันชนรอบคันชุดแต่งรอบคันสำหรับ Mitsubishi คันนี้มากับล้อ Lenso เก้าสิบห้า วี ครับตัวนี้สีดำคาดสติกเกอร์แดงนะครับมากับยาง Lenso Tire เหมือนกันสเปค สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ครับดูชุดแต่งรอบคันกันหน่อยเป็นชุดแต่ง Ralliart สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็จะเป็นสติกเกอร์แล้วก็ชุดแต่ง Ralliart ปลายท่อซึ่งจะเป็นปลายท่อ เอช เค เอส คาร์บอนเหมือนเดิมอ่าภายในก็ตามสเต็ปมิตซูเลยครับตัวนี้ซึ่งเป็นเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสองล้อครับนี่ภายในก็เป็นเบาะผ้าพวงมาลัยฟังก์ชันครบอ่า เดี๋ยวทีนี้เราพาไปดูสายลุยกันอีกคัน สายลุยรอเลยนะครับ เดี๋ยวนิวพาไปดูสายลุยกันอีกคันหนึ่งป้า มากับคันสุดท้ายนะครับ Triton Double Cab Plus จี ที Premium นะครับ สายลุยคันนี้เลยครับ อันดับแรกเลยล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อ Lenso นะครับ Ebola ตัวนี้ขอบ สิบแปด กว้าง เก้า Offset ศูนย์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสี จี แอล นี่ดูใกล้ๆ สไตล์นี้ต้องบอกก่อนว่า ถ้าเป็นสีขาวมันก็จะเป็นแรลลี่ไปเลยนะล้อรุ่นนี้ แต่ถ้าเป็นสี จี แอล เนี่ย ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวนี้แต่งไปเนี่ยค่อนข้างกลมกลืนกับรถ แต่ก็จะมีจุดเด่นพอสมควรอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งรอบคันกันบ้างว่าได้อะไรบ้างนะครับ สิ่งที่จะเห็นและเป็นจุดเด่นหลักๆ ได้เลยก็ตัวนี้เลยชุดตกแต่งซุ้มล้อที่มาพร้อมกับตัวรถที่สามารถสั่งกับที่ปรึกษาการขายได้เลย และชุดแต่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย sport bar และด้านบนก็จะเป็นราวหลังคาครับ ส่วนอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายที่ Mitsubishi ให้มาหลักๆ เลยน่าจะถูกใจผู้หญิง เพราะว่าส่วนมากทุกวันนี้ผู้หญิงขับกระบะเยอะนี่เป็นชุดผ่อนแรงนะครับ ฝาท้ายกระบะ สามารถเปิดแล้วก็ปล่อยได้เลย นี่เป็นไงอ่า เวลาดันขึ้นก็มันก็จะเบามือ อ่า นี่ปิด ปิดให้สนิทเดี๋ยวเขาด่าพ่อ <laughs> อ่า ปิดอีกทีนึงป่ะอ่า หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ภายในคันนี้ค่อนข้างที่จะหรูหรานิดนึงนะครับ พวงมาลัยจะให้มาเป็นพวงมาลัยหนังพร้อมฟังก์ชันปุ่ม control หน้าจอได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอื้อมมือไปแตะสัมผัสใด ๆ กับหน้าจอเลยเบาะตัวนี้นะครับ เป็นเบาะที่นั่งสบายมากสำหรับนิวสำหรับนิวนิวถือว่ามันสบายนะ แล้วก็ให้มาเบาะคนขับนะครับ ก็เป็นเบาะไฟฟ้า นี่คลิกต่อก่อน <laughs> อ่าเบาะคนนั่งจะให้เป็นเบาะปรับมือมานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ สาม คัน สอง สไตล์นะครับสำหรับใครที่ชอบสไตล์ไหนลองโหวตกันมาด้านล่างได้เลยครับ ฝากติดตามเพจ Lenso Wheel Lenso and Raiden แล้วก็ Lenso ของ TikTok ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นิวก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย